รวมโฉมหน้านักกีฬา ONE 17 คู่คว้าโบนัสแพ็คคู่จากบอสชาตรี
ตั้งแต่ ONE Championship ก่อตั้ง ONE ลุมพินีมาจนถึงปัจจุบันผ่านไปแล้ว 68 ไฟต์นอกเหนือจากค่าตัวที่จ่ายให้นักมวยในเรทที่สูงที่สุดในประเทศไทยแล้ว ยังมีการมอบโบนัสพิเศษให้กับนักกีฬาอีกก้อนละ 350,000 บาท นับตั้งแต่อีเวนต์แรกจนถึงปัจจุบันผ่านไปแล้ว 68 อีเวนต์ มีนักกีฬา 17 คู่ที่ชกกันได้อย่างดุเดือดประทับใจบอสชาตรี จนพิชิตโบนัสแพ็คคู่ทั้งผู้ชนะและผู้แพ้ โดยจะมีใครกันบ้างวันนี้เราเอามารวบรวมกันไว้แล้วที่นี่
ต้นกำเนิดโบนัสแพ็คคู่คู่แรกของ ONE ลุมพินีเป็นคู่เอก ONE ลุมพินี 5 ก้องไกลสอสมหมายปะทะซุปเปอร์บอลทีเด็ด 99 โดยในยกที่ 2 ซุปเปอร์บอลเปิดฉากการขอซ้ายได้นับก่อนแต่หลังจากนั้นไม่กี่วินาทีก้องไกลเวียงหมัดเข้าหน้าได้นับคืนหลังจากนั้นผลัดกันแลกอาวุธจนครบ 3 ยกและเป็นฟากของซุปเปอร์บอลชนะคะแนนไปได้ คู่เอกภาคอินเตอร์ ONE ลุมพินี 9 คนไม่ยอมคนเสกสรรอขวัญเมืองจอมบูวัย 35 ปีดวลกับฮิตแมนซีวีอูวิเตสจากโรมาเนียทั้งคู่สู้กันครบ 3 ยกก่อนจบลงด้วยเสกสรรเป็นฝ่ายชนะคะแนนแบบเอกฉันท์ ไฟที่ 3 เป็นคู่เอกภาคอินเตอร์ของ ONE ลุมพินี 11 ไทสันแฮร์ริสันจากออสเตรเลียปะทะแรมโบ้มรัตนบัณฑิตมวยเข่าจอมเก๋าวัย 33 ปีเกมการชกต่างฝ่ายต่างแลกอาวุธกันไปมาก่อนที่ไทสันจะชนะน็อกไปได้ในวินาทีสุดท้ายบอสชาตรีอดใจไม่ไหวควักเงินให้ทั้งคู่คนละ 350,000 บาท ต่อที่สแกงามจิตเมืองนนท์กับชาติพิชิตสสต้อย8ริ้วทั้งคู่ไม่ทำให้แฟนมวยผิดหวังมวยบู๊2คนมาเจอกันผลที่ออกมาแลกหมัดศอกจนได้แผลไม่มีใครน็อกใครครบ3ยกชาติพิชิตชนะคะแนนแบบเอกฉันท์ คู่ที่ 5 ก้องชัยชไหนดอนเมืองปะทะซาเวียกอนซาเลสนักสู้สเปนหัวใจไทยหลังแลกอาวุธตลอด3ยกไม่มีใครถอยจบลงด้วยฝ่ายของก้องชัยชนะคะแนนเสียงข้างมาก ถือเป็นการฟันโบนัสแบบแพ็คคู่เป็นครั้งที่ 2 ของไทสันแฮร์ริสันในศึก ONE ลุมพินี 18 หลังประกบพงศิริพีเคแสนชัยแม้พงศิริที่เสียเปรียบทั้งในเรื่องของส่วนสูงและช่วงชกแต่ด้วยหัวใจไม่ยอมตายครบ 3 ยกชัยชนะตกเป็นของพงศิริพร้อมกับโบนัสทั้ง 2 คน ซาเวียกอนซาเลสโคจรมาเจอกับดาบดำปตททองทวีในศึก ONE ลุมพินี 21 ทั้งสองฝ่ายต่างเดินหน้าเข้าหาซึ่งทั้งคู่ต่างออกอาการสะดุดกับความแรงของอาวุธคู่ต่อสู้กรรมการเสียงแตกให้ดาบดำชนะคะแนนอย่างไม่เป็นเอกฉันท์ส่งผลให้ซาเวียเป็นนักมวยคนที่ 2 ที่คว้าโบนัสแพ็คคู่ไปได้ ทองพูนพีเคแสนชัยปะทะยางดำจิตเมืองนนท์ที่ประเดิมการชกรายการนี้เป็นครั้งแรกทั้งคู่ออกอาวุธแบบไม่รู้จะหายใจทางไหนครบ3ยกเป็นทองพูนที่คว้าชัยแบบไม่เอกฉันท์ ศึก ONE ลุมพินี 30 เพชรกาฟิลจิตเมืองนนท์กับโชโอกาวานักสู้แดนซามูไรเปิดฉากนักชกไทยได้นับก่อนยกแรกซึ่งหลังจากนั้นโชเดินออกมาเปิดเกมแบบไม่มีอะไรจะเสียก่อนจะจบด้วยฝ่ายของเพชรกาฟิลคว้าชัยเอกฉันท์ ในศึก ONE ลุมพินี 30 ยังมีอีกหนึ่งคู่ที่ต้องบอกว่ามันระดับ 5 ดาวชาละวันเงาะบางกะปิปะทะก้าวไกลช.5 พยัคฆ์เพียงแค่ยกแรกก็แลกกันเดือดจนได้ไปฝั่งละ1นับขึ้นยก 2 ฟากของชาละวันโดนนับอีกหนแต่ยังกลับมาปิดจ็อบได้ในช่วงกลางยก 2 ดุเดือดเต็ม 10 แบบไม่มีหัก เมืองไทยพีเคแสนชัยปะทะคู่ปรับเก่ายอดเพชรเหล็กออัจฉริยะฝ่ายหลังสับศอกจนเมืองไทยได้เลือดในช่วงยก 2 พอขึ้นยก 3 เมืองไทยแก้เกมกลับมาด้วยการใช้เข่าแทงลำตัวทำคะแนนแซงเอาชนะไปได้แบบเดือดประหลอดแตก สุริยันเล็กพอเย็นนิ่งกลายเป็นนักชกที่คว้าโบนัสแพ็คคู่ได้มากถึง 3 ครั้งโดยครั้งแรกในศึก ONE ลุมพินี 35 เจอกับแบล็คแพนเทอร์ทั้งสองฝ่ายได้กันไปฝั่งละ1นับก่อนที่แบล็คแพนเทอร์จะปาดเข้าป้ายด้วยคะแนนเอกฉันท์ ศึก ONE ลุมพินี 38 หนุ่มพังงา อีเกิลมวยไทยยอดนักสู้กตัญญูวัย 27 ปีพบกับเพชรกาฟิลจิตเมืองนนท์ต่างฝ่ายต่างเดินหน้าเข้าหากันตลอดทั้ง 3 ยกฝากแผลแตกยับกันทั้งคู่ก่อนที่เพชรกาฟิลจะได้รับการชูมือในที่สุด เจ้าเสือใหญ่มกรุงเทพธนบุรีปะทะเพชรสุขุมวิทบอยบางนาภาค 2 ไฟนี้ยังคงเป็นเจ้าเสือใหญ่ย้ำชัยด้วยคะแนนเสียงข้างมาก ถือเป็นการได้โบนัสแพ็คคู่ครั้งที่ 2 ของสุริยันเล็กไฟนี้พบกับป้อมเพชรพีเคแสนชัยเพียงแค่ 2 ยกแรกก็ปาเข้าไปฝั่งละ 2 นับสุดท้ายกลางยก 3 ป้อมเพชรได้นับอีกครั้งก่อนคว้าชัยในที่สุด หนึ่งในไฟที่ดุเดือดของ ONE ลุมพินี 58 เมืองไทยพีเคแสนชัยปะทะนักรบแฟร์เทคกลายเป็นกำไรของแฟนมวยหลังต่างฝ่ายต่างแลกหมัดกันดุเดือดสุดท้ายเป็นนักรบได้รับการชูมือ ปิดท้ายที่คู่ที่ 17 เกิดขึ้นใน ONE ลุมพินี 60 สุริยันเล็กเจ้าประจำที่คว้าโบนัสไปแล้วถึง 6 ไฟต์มากวาดโบนัสแพ็คคู่เป็นครั้งที่ 3 ในการพบกับฤทธิเดชสอสมหมายไฟต์นี้สุริยันเล็กเอาชนะไปได้และกลายเป็นนักกีฬาที่ได้รับโบนัสมากที่สุดของรายการ
และนี่ก็คือ 17 คู่เดือดที่ต่อยกันอย่างดุเด็ดเผ็ดมันพิชิตใจบอสชาตรี ศิษย์ยอดธงที่ยอมมอบโบนัสให้กับทั้งผู้ชนะและผู้แพ้เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้นักกีฬากลับไปฝึกซ้อมเพื่อรอโอกาสในการขึ้นสังเวียน ONE ลุมพินีโชว์การต่อสู้อันดูเดือดถูกใจแฟนๆต่อไป